คือมันอยู่ตรงนั้น ดอกสองดอกสามดอกสี่ดอก ให้เก็บเก็บมารวมกันก่อน ว้าว ขึ้นเอ้ย เก็บใกล้ๆโยนใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวมานะ ไปทุกคน เก็บเลย โอ้ยโอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะโดน รากเขา จ้ะ โอ้โห นะว่าดูดีๆเลยนะเนี่ย เหยียบขาดอะ โอ้ยทุกคนใครเป็นเหมือนแป้งมั่ง กินกาแฟแล้วไม่ได้กินข้าวนะสั่นพี่น้องเอ๋ย รู้สั่นอะไรตอนนี้ <laughs> สั่นตื่นเต้นเห็นเห็ดหรือ หิวข้าวแหละ สิบเอ็ดโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย กินข้าวต้มมัดไป ห่อไปห่อเดียวเอง เจ้าแค้นติดพี่เขาแบบ จูงมือกันเดินทุกคนเอ๋ย ตรงนี้ประจำประจำขึ้นแน่นอน ขึ้นแน่นอนเห็นบ่ทุกคน นะ นะ ปาดพี่น้องเอ้ย ปาดปาดปาด แล้วแล้วดูอย่างนี้นะ คันบ่สังเกตดีๆว่าเห็นด้วยพี่น้องเหยียบแท้ๆเนี่ยเดี๋ยวแป้งเอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันเหยียบเดี๋ยวลืม นี่เอาไปกองไว้กับพวกเขา รุ่นเดี๋ยวก่อนนี่โอ้จุ่มน้อยๆนี่ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมา โอ้เจ็บนิ้วนะทุกคนเอ้ย มีพวกเขายังเล็กอยู่เดี๋ยวแป้งไว้ก่อน เอาเถอะ ถ้าสกปรกถึงตรงโคนตรงไหนแป้งตัดตรงนั้นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมันยาวถึงตรงนี้แป้งก็ตัดถึงตรงนี้เลย แป้งคิดแป้งไม่อยากเล็ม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 ใช่ไหม เนี่ย ไม่อยากเล็มอยู่อย่างเงี้ยไปตัดอยู่บ้านเหมือนเดิมเห็นไหมมันไม่สะอาดตัดไปเลย เอามันที่เดียวเห็นแล้วไหมพี่น้อง ได้ไม่ต้องทำอะไรซ้ำซากจำเจ เนี่ยจะไปเล็มทำไมเนี่ยเห็นไหมยังอยู่เต็มเนี่ยนั่งเล็มเสียเวลาจิ๊บ เดี๋ยวมันก็คืนปีใหม่ปีหน้าเอากินแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยตัดไปเลยเนี่ย ค่ะ เนี่ย รู้ทุกคนเสียดายเนาะแต่มันเสียเวลาเขามาก อืมตัดไป ไปไปเอาข้างในเนี่ย คนดวงหมานเจออีกแล้วทุกคน ใช่ไหม ป้าดทุกคนเลย ว้าย ว้ายอัญญะ ป้าดอัญญะพี่น้องเอ๋ย อีพ่ออีแม่ข่อยหมานทักแท้ อืม ดูลงไปนู้น อือหือ โอ้ย ป๊าป๊างี่เง่าแล้วไปแล้วทุกคน โทรมา อ่ะ เก็บโยนเก็บโยนไปก่อนแล้วค่อยตัดขา ขาไหม เก็บโยนไปก่อน ของไว้ก่อน นี่ อืม แม่กดหรือยัง กดแล้วเนาะ พวกเนี้ยตัดยังไงก็ไม่ออกนะ เนี่ยตัดยาก ค่ะ สุดยอดนะ คือมันเหี่ยวแล้วทุกคน ปล่อยไว้ก็แห้ง นี่ไว้ก่อน โอ้ยพ่ออีแม่เอ้ย เก็บเห็ดจนปวดเอวพับเพียบก่อนค่ะค่อย พับเพียบเก็บเห็ดก่อน ยังปวดเอวปวดเอว เหี่ยวแล้วนะคะทุกคนเอ้ย เอาไปนะจ๊ะ เอาไปนะจ๊ะว่าเพราะแต่ค่อย พูดเพราะจังเลย นี่เหี่ยวเกิน ไปไปอีกกองนึง ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วโอ้ยเนาะก็ได้ บ่ได้หาดอกเห็ด น้ำหาแต่เมียละอายเอ้ย ยิ่งนะปีนี้แป้งป่วยหนักป่วยบ่อย แกไม่กล้าให้ห่างตัวเลยจะบอกให้ พาลูกตอกแตกตอกแตกมาแล้ว ก็แก๊กก็แก๊ก ตามมาแล้ว เก็บไป กอง ตัดทีเดียวตรงนั้นนะ มันกระเจาะกระแจะหลาย ไป ดูเลย คือมันอยู่ตรงนั้น ดอกสองดอกสามดอกสี่ดอก ให้เก็บเก็บมารวมกันก่อน อันนี้เล็กมากไป เสียดาย เล็กมากเราก็กินนะคะ เล็กมากเราก็เก็บไว้กิน ดอกไหนพอขายเฮาก็ขาย วันนั้นทำกะเพรานะคะมีหมูอยู่ประมาณครึ่งกิโลเนาะ แล้วมันต้องกินกันสามคน สี่คนกับน้องเคนแหละ ก็เลยใส่เห็ด ไปประมาณหนึ่งกิโล ใส่เห็ดมันปูนี่แหละทุกคนเอ้ย ใส่กับผัดกะเพราอร่อยมาก ปวดท้อง รถตัดต้นไม้นะคุณ จะไม่เหลือต้นไม้แล้วสวีเดนเอ๋ย ตัดคักตัดเนี่ย ตัดต้นจนไม่มีหิมะลงแล้วทุกคนเอ๋ย มีแต่ร้อนไปหน้า อีกนิดเดียวเหยียบแท้ๆ เก็บไปแล้วแล้ว เดี๋ยวก็โทรเดี๋ยวก็โทรอย่างเงี้ย วิดีโอแป้งก็จะตัดไปไง เห็นไหมก็แตกรอแล้วนะ แน่นซะด้วย เก็บก่อน งัดปุ๊บก็ขาดปั๊บ ขาใหญ่มากทุกคนเลย สะออนขาเขา ดอกไม่ต้องใหญ่ขอแค่ขาเบลอเบลาก็พอ ดูสิแป้งเกือบมองไม่เห็น ดอกดีมาก โอ้ย พาดพี่น้อง พาดอัญญะแท้ โอ้ย อายุอัญญะแท้ โอ้ยปะ อันนี้เดี๋ยวแป้งหนุ่มมากองกันแล้วค่อยตัดทีเดียวเนาะ ซาดิสคัก แป้งเรียนรู้แล้วค่ะ ถ้ามันอยู่กระจัดกระจายแป้งจะหยุมไอ้ข้างๆมากองกันไว้ ตั้งกล้องตัดทีเดียว ตั้งกล้องบ่อยๆเวียนหัว ไม่ใช่หรอกแป้งไม่ใช่อะไรหรอกแป้งตั้งกล้องบ่อยๆแป้งเจ็บนิ้วมากเลยเพราะต้องเสียบกล้องลงดินไอ้เสียบไม้ตะเกียบเนี่ยเจ็บเจ็บเอาตรงนี้ค่ะ เอาตรงนี้ก่อนทุกคน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้แป้งให้ดูทีหลัง กดหรือยัง ต้องดูกล้องบ่อยๆนะบางทีลืมกดถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย แป้งบ่อยครั้งแล้วนะเจอจุ่มใหญ่ๆโอ้ยสวยๆ เก็บจนเสร็จเรียบร้อยไม่ได้กดอัดถ่าย ทุกคนเชื่อเรื่องนี้ไหมจำที่แป้งเคยโพสต์ได้ไหมว่าแป้งช่วยคนที่ว่าตาบอดนะ จำที่แป้งโพสต์ได้ไหมแล้วมี เอฟ ซี ลุงป้านาอามาคอมเมนต์เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วใช่ไหมบอกแป้งทำอะไรมันก็จะได้ดีอันนั้นตอบแทนมาทุกคนวันนั้นน่ะ แป้งได้ตรวจมดลูกเนาะแล้วเขาก็ส่งแป้งไป แกก็ดูอาการแม่แป้งว่าแป้งไม่ดีเลยดูหน้าซีดเป็นอะไรไหมแป้งก็เลยบอกว่าแป้งเวียนหัวบ่อยๆประจำเป็นมากแล้วก็ลุกไม่ได้เลยก็คือเสียการทรงตัวไปทางซ้ายน่ะ แล้วเวลาเป็นประจำเดือนจะป่วยหนักมากแล้วปวดหัวบ่อยมากตอนนี้ผลกระทบกับงานฉันมาก แต่ท่านมาหาหมอแล้วก็หัวใจเต้นเร็ว แล้วก็เหนื่อยหอบมากแต่มาหาหมอที่ไรมาหาหมอหลายปีแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าฉันไม่สบายเป็นติดเชื้อติดนู่นติดนี่ แกก็เลยจับแป้งอ่ะ แกตรวจมดลูกปั๊บแกโทรไปหาเพื่อนแกว่า เด็กคนนี้ต้องตรวจเลือดเลยนะเขาดูไม่โอเคเลยเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาก็บอกว่ามามาในทางโทรศัพท์ว่ามันไม่มีเวลาเลยต้องประมาณอีกเดือนสองเดือนน่ะถึงจะมีคิวว่างเขาบอกไม่ได้งั้นก็ บอกว่าไม่ได้เด็กคนนี้ดูไม่ดีเลยดูแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบ ให้แป้งอะแกบอกให้แป้งงั้นก็ตรงมาเลยไปเดี๋ยวนี้ไปเจาะเลือดเดี๋ยวนี้ก็ได้เลยเขาให้แป้งไปเลยไปเจาะเลือดแล้วแกก็บอกว่าอีกสองอาทิตย์แกจะโทรมาใช่ไหมเอามาต่อ แกบอกว่าอีกสองอาทิตย์แกจะโทรมาถ้าผลเลือดมันออกมายังไงเนาะไม่ถึงอาทิตย์ทุกคนแกโทรมาบอกว่าเลือดแป้ง ไม่ดีมากๆเลือดอยู่แค่สองจุดสองคือ มันมันมันอันตรายมากแล้วแกสั่งย้ายแป้งไปรับยา ใช่ไหมแป้งได้รับความช่วยเหลือแบบแบบที่แป้งรอมานานน่ะไม่มีใครช่วยแป้งเพราะแป้งช่วยคนตาบอดแล้วมีคนช่วยแป้งหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์แป้งไปหาหมอที่มือแป้งอ่ะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อนะอ่ะเดี๋ยวเอ่อหลังจากนั้น พอแกโทรมาใช่ไหมบอกว่าแป้งต้องเอ่อกินยาใช่ไหมรับเลือดได้การรับการดูแลอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์แป้งไปหาหมอมือเนี่ยแป้งสิ้นหวังไปแบบสิ้นหวังไม่มีอะไรเลยนะแบบคิดว่าเขาคงจะพูดเหมือนเดิมๆว่าแป้งยังเด็กอยู่จะไม่ผ่าตัดให้เงี้ยไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าหลังจากที่แป้งเจ็บมาสองกับสามปีอะเขาบอกว่าเขาจะผ่าตัดให้แป้งนะคือแป้งตกใจมากทุกคน ช่วยคนแค่ครั้งเดียวอะ แป้งได้อะไรที่ตอบแทนมาแบบ ป่วยเป็นโรคเลือดมาหลายปีได้การรับการรักษาแล้วก็ มือเจ็บได้ผ่าตัดโอ้โห คืออะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น เอ่อแล้วทุกคนจำได้ไหมที่แป้งเคยโพสต์นานมากแล้วว่ามีผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาโทรมาขอเซ็นไว้เซ็นเห็ดจำได้ไหมถ้าใครเป็น เอฟ ซี แม่แป้งนานๆจะจำได้เลยอ่ะแป้งเคยพูด น้องอ่ะเขาตกงานตอนช่วงประมาณกับ ช่วงโควิดแหละแล้วน้องยังหางานไม่ได้แล้วน้องมีลูกน้อยแล้วน้องบอกว่าน้องก็มีเงินอยู่นิดนึงถ้าแต่น้องอยากกินเห็ดมากแต่น้องถ้าเอาเงินตรงนี้มาซื้อเห็ดน้องก็ไม่มีตังค์จะซื้อกับข้าวให้ลูกกินแป้งนะบอกให้ให้เลยแป้งแป้งคิดในใจจะได้ไม่ได้ก็ก็แล้วแต่นะก็คือให้เราเข้าใจตรงนี้นะจริงๆเอาเงินที่จะซื้อกับข้าวลูกมาซื้อของกินที่ตัวเองอยากกินนะไม่ได้จริงๆแป้งเข้าใจตรงนี้จริงๆ ทุกคน น้องแกก็ น้องแกเอาเงินมาให้จริงๆหลังจากที่แกแกได้เงินหลังจากที่แกได้เงินอ่าเงินเดือนเงินเดือนไอ้เงินอันนี้เงินเงินจากรัฐบาลใช่ไหมเงินช่วยทางรัฐบาลแล้วทุกวันนี้รู้ไหมทุกคนน้องแกเป็นลูกค้าประจำของแม่แป้งหลังจากที่น้องแกได้งานแล้วอะเนี่ยเพิ่งมาเอาไปอีกสี่กิโลนะทุกคน คือทุกอย่างมันดีมากนะคะไม่ว่าจะช่วยคนแล้วเนี่ย มีคนแก่ที่พวกแป้งช่วยมาหลายคนนะ คนหนึ่งที่แป้งถ้าเป็น เอฟ ซี แป้งนานๆแป้งจะบอกว่าแกเหมือนป่วยทางสมองอะไรเงี้ยแกก็ยังเป็น เอฟ ซี เป็นยังเป็นไอ้ลูกค้าของแม่แป้งอยู่นะ แกก็สั่งทีละพวกแป้งขายละร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบแกแกก็จะให้ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร แกป่วยเนี่ยแกจะเอาวันศุกร์เนี้ยทุกคน เนี่ยแกแกจะเอาวันศุกร์นี้แป้งขายให้แกร้อยหนึ่งไม่เป็นไร คือเขาเขาเขาป่วยนะคะทุกคน อืม เนี่ยเหตุการณ์หลายๆอย่างแล้วเลยเหตุการณ์ที่ผ่านสดๆร้อนๆมามันทำให้แป้งเชื่อว่าทำดีได้ดีมันมีอยู่จริงค่ะทุกคน เนี่ย ช่วยคนตาบอดแค่ครั้งเดียวหรือช่วยคนที่ตกงานไม่มีเงินซื้อเห็ดกินช่วยคนพิการที่ ไม่มีเงินพอจะมาซื้อเห็ดกินแบบเต็มราคาพวกแม่แป้งได้ดวงดีตลอดนะคะเนี่ย บางทีก็คิดตลกหัวเราะอยู่ในใจตัวเองนะว่าแป้งกับพ่อน้องเคนทำอะไรกันอยู่เนี่ยแต่ว่าพวกแป้งม่านหมานทุกคนเอ้ย โอเคค่ะทุกคน เกือบเต็มแล้วค่ะทุกคนจ๋า ไปไปช่วยแม่แป้งเก็บอีกเลย สวยไหมสวยมากเลย รุ่นกำลังหนักกินเลยจ้ะทุกคนจ้ะ งามหลายปะ